สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะมาฟาร์มเวลนะคะ ฟาร์มเวลให้เวล 1600 นะคะทุกคน มันน่าจะไม่ยากนะทุกคน น่าจะแป๊บเดียว นี่มันเป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นบอสตัวแรกแล้วนะทุกคนที่มันไม่ใช่ น่าจะเป็นมอนตัวแรกแล้วนะที่ เรา สามารถ เอ้ยมันจะเป็นมอนตัวแรกที่เป็นผู้หญิงนะทุกคน ทุกคนสู้เลย skill ต่อเนื่องอย่างแรงทุกคน โอเค เหลืออีก7ตัว เราลองมารวมกันด้วยได้ไหมทุกคนขี้เกียจตีทีละตัวทุกคน นี่ เลี่ยงเกมเหลืออีก4ตัวทุกคน โอ้โหมันอยู่ไกลกันมาก ไม่มีอะไร เหลืออีก3ตัว เหลืออีก2ตัวทุกคน7อันนี้ก็จะเป็นตัวที่7จะเป็นตัวที่8อู้ โอเคทุกคนภารกิจสำเร็จ ไปทุกคนเราเหลืออีก3เลเวลแล้วทุกคนมันก็จะเวล 1600 แล้ว นี่เราได้อัพที่อัพมาด้วยนี่อัพ เฮ้ยทุกคนมันมีมนตรงนี้ด้วย โอ้ทุกคนมันติดบั๊ก สงสารอ่ะ คิดว่าอีก3เวลไอ้พวกมันพวกนี้มันก็คงจะตีเราไม่เข้าแล้วแหละ ตรงนี้ด้วยนะทุกคน อุ้ยโห ก็ว่าอยู่ทำไมมันวาร์ปมาได้ มันกระโดดมานี่เอง อู้หู เหลืออีก3ตัวทุกคน เหลืออีก3ตัว ตีตรงนี้แล้วก็มาตีตรงนี้นะ โอ้โห ไกลมาก โอเค เหลืออีก1ตัวทุกคน เหลืออีก1ตัว อุ้ย อีก1ตัว อุ้ย เหลืออีก2เวลทุกคนกลับมาแล้ว วันนี้เลย ตอนนี้เราเหลือ อีก2เวลแล้วทุกคน เราก็จะ รับ quest อันที่2ได้แล้ว แต่ว่า quest อันที่2ยังไม่รู้ว่า quest อันที่2มันจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าเรามาฟาร์มอันนี้ เราอย่าเพิ่งไปสนใจอื่น เราต้องมาฟาร์มอันนี้ก่อน วู้ นี่ เหลือ5 เอ้ย6ตัว อุ้ย เอาทุกคนมันไม่เดินแล้วอะ โอ้ยคนจะตาย โอ้ทุกคนมันใส่ skill ขัดจังหวะนะทุกคน โอ้โหมันเร็วมาก เหลือ3ตัวทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนว่าถ้า reset ตัวมันจะไปโผล่ตรงไหน เดี๋ยวลองดูนะทุกคนถ้า reset ตัวจะไปตรงไหน อ๋อตัวนี้เฮ้ย ค่อยให้เชื่อเอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคนทำไมมาเกิดตรงนี้ ตรงนู้นใช่ปะ เดี๋ยวลองบินไปตรงนู้นดูเออใช่ใช่ใช่เฮ้ยค่อยเชื่อ อ๋อมีคนมาเสกบอสเหรอ ไม่น่าใช่ละมั้งเราอย่ามั่วเลย อุ้ยทุกคนเกือบรับ quest ใหม่แล้ว6 7 6โอ้ทุกคน skill มันโหดมาก อุ้ยจะตาย เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้น2เวลเลยเหรอ ดูที่จัด คนมันขึ้น2เวลแล้วทุกคนเราบอก EP ไปยังอะตอนนี้มันเป็น EP ที่4นะคะ เดี๋ยวสิ่งที่เราต้องอัพก็คือ พลัง ป้องกันก็ได้นะ เดี๋ยวทุกคนเราไป test ก่อนนะว่ามันตีเราเข้าไหม ถ้ามันตีเราเข้าแสดงว่ามันต้องฟาร์มอีกนิดนึง โอ้มันตีเราเข้าทุกคนมันเปิดฮาคิสังเกตอะไรอ่ะ คุณ มันต้องรับ quest ก่อน โอ้โห นำทางไปเลย อ้าวแล้วต้องไปตีมันตรงไหนอะ8ตัวต้องไปตีตรงไหนอะทุกคน ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวขอดูบอสอีกทีดิ เอ้ยไม่ใช่มอน ตรงนี้เหรอ เฮ้ย คนละฝั่ง คนละอันนี่ เอ้า ถ้างั้นขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย